ตอนนี้ก็ กำลังจี
ปิ้งไข่
อ่าจีข้าวจี
โปรดแอบอ้างนะคะ อย่าถ่ายหน้ากู
แอบ <laughs> ถ่ายหน้าจะเด้อ ก็ต้องให้ดูหน้าคนจีใช่ปะ
ไม่อยากเห็น
เออ แล้วว่าละจีข้าวจีดูดาวนะครับ ข้าวจีดูดาว
มัวนี้อยากสิตายบ่กล้ากินเนี่ยบ่มีเงิน
ไป
ไปตัดผม
มือฮะ
มาไป
โอ้ตายแล้ว ครับมันเหลืองๆดำๆนี่นี่เห็นไหมเลย
ยังบ่เศร้าได้ ครับ
ควันมันขึ้นตวดตวด อือ
อันนั้นบ่ได้ซุกอยู่ดำซื่อดำ
มีคมนะ
ดำไปที่
อืมก็ที่ถ่ายหน้าจะดอก <laughs> แต่ว่า <laughs> พอลูกกล้อง ตี เห็นแต่หน้ามาอ้วนน่ะเอ็ดวืบวืบอยู่ก้มเด้อผมเลยไปเอ้ยหน้า
อ้าว